สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Share ครับสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนต่อต่างประเทศนะครับสำหรับประเทศที่ใครหลายๆคนอาจจะบอกว่ามันมันอยู่นอกกระแส แต่ว่าทำไมเด็กสมัยนี้ถึงได้อยากจะไปเรียนกันนักจังเลยนะครับอะไรประมาณนั้นก็เห็นมีคนไปตั้งในกระทู้ในพันทิปนะครับก็เลยลองยกมาลองมาวิเคราะห์ดูนะครับว่ามันคืออะไรยังไงนะครับก็เขาบอกว่าประเทศที่เขาคิดว่านะครับตัวผู้เขียนเนี่ยเขาคิดว่าอยู่ในกระแสเนี่ยก็อาจจะเป็นประเทศอย่างฝรั่งเศสประเทศอังกฤษแล้วก็หมู่เกาะใน ยู เค ในสหราชอาณาจักรต่างๆแล้วก็มีประเทศญี่ปุ่นจีนแคนาดาแล้วก็สหรัฐสหรัฐอเมริกานะครับหรือ ยู เอส เอ แต่ว่า ก็ ก็ก็คือประเทศเหล่านี้ก็จะเป็นประเทศที่ได้ยินชื่อเสียงมายาวนานแล้วว่า คนไทยเนี่ยมักจะไปเรียนต่อกันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็เขาบอกว่า ข้อมูลจากคนที่เป็นนักศึกษาปัจจุบันหรือว่าหรือว่าเป็นศิษย์เก่าไปแล้วเนี่ยก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับก็มีแบบว่า connection กันอย่างแน่นหนาใช่ไหมแต่ว่าระยะหลังๆเนี่ยเขาก็บอกว่าก็เจอคนไทยหลายๆท่านที่ต้องการที่จะไปเรียนในประเทศแถบทาง เขาเรียกว่าอะไรเนเธอร์แลนด์สวีเดนไอร์แลนด์ฟินแลนด์โปแลนด์เดนมาร์กอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ก็คือมันเป็นประเทศโซนแถบยุโรปอ่าสแกนดิเนเวียนหรือว่าอะไรพวกนั้นใช่ไหมครับซึ่งก็ในความคิดของเขาเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่แหวกแนวมากแล้วก็อยากรู้ว่าเหตุผลอะไรหรือว่ามีแรงบันดาลใจอะไรนะครับถึงได้ไปอยากจะไปเรียนในส่วนของตรงนั้นนะครับเขาบอกว่า เอ่อ เขาก็อยากจะรู้ว่าแบบพอที่จะมีข้อมูลอะไรกันไหมอะไรอย่างงี้อืม ก็ก็จะมีคอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่ที่เราก็แอบรู้สึกว่าเอ๊ะแบบอันนี้คือมุมมองของของของผู้ใหญ่จริงๆเหรอหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะก็บางคนเขาบอกว่า เขาบอกว่าเขาเดานะครับด้วยว่ากระแสของเยาวชนที่อยากจะย้ายออกไปอยู่นอกประเทศตอนนี้จึงกลายเป็นว่าประเทศอะไรก็ได้ที่เป็นประเทศพัฒนาแล้วนะครับหรือว่าเป็นประเทศที่อยู่ในโซนยุโรปก็ได้หมดมากกว่านะครับเขาบอกว่าเขาไม่ได้อาจจะไม่ได้สนเรื่องของปัญหาทางด้านของภาษาภาษาดัชภาษาเดนิสภาษาสวีดิชโปลิชอะไรต่างๆนะครับเป็นเขาบอกว่ามองเห็นตรงนั้นเป็นความสำคัญรองๆลงมาขอแค่ได้ออกนอกประเทศแล้วไปอยู่โซนยุโรปก็พออันนี้ในความเดาของเขานะครับเขาบอกว่าอ่ะแล้วก็มีบางคนก็บอกว่าเหมือนยุโรปเนี่ยดูดีแพงดูแพงดูหรูสำหรับสายตาคนไทยนะครับส่วนปัญหาของเรื่องการสื่อสารค่าครองชีพกฎระเบียบภาษีเป็นเรื่องรองๆลงมานะครับในสายตาของเด็กๆนะครับก็แบบตามน้ำตามกระแสไปอ่าก็จะมีประมาณนี้มาด้วยนะครับก็ เอ่อบางคนก็จะบอกว่าอาจจะมีเรื่องของราคาถูกหรือมีโปรโมชั่นพิเศษเช่นอ่ามหาวิทยาลัยคอร์สนี้เอ่อคนไหนอยากเรียนแต่มีทรัพยากรจำกัดมันก็จะมีคอร์สที่แบบว่าเป็นโปรโมชั่นให้อะไรอย่างงี้อ่ะอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ในความคิดเห็นของหนุ่ยเนี่ยหนุ่ยไม่ได้มองเห็นว่าประเทศโซนยุโรปเนี่ยเขาไม่ได้เขาอยู่นอกกระแสหรือว่าอะไรนะเพราะว่าตั้งแต่สมัยก่อนแล้วครับก็หนุ่ยจำได้ว่ามีรุ่นพี่ที่ไปเรียนแถบทางด้านสแกนดิเนเวียนอยู่พอสมควรรวมถึงอาจารย์ที่อยู่ในภาควิชาของหนุ่ยเองก็เป็นคนแนะนำเหมือนกันนะครับก็มีคนแนะนำอยู่เยอะอยู่พอสมควรนะว่าการไปเรียนในโซนแถบสแกนดิเนเวียนก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเลยนะอะไรประมาณนี้แล้วก็ความรู้หรือว่าถ้าหากว่าเราไปดูในเรื่องของ คิว เอส World Ranking อะไรของเขาเนี่ยก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ อย่างตัวหนุ่ยเองเนี่ยตอนนี้ที่เรามาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น ก็ก็ยังรู้สึกเลยว่าว่าสักวันหนึ่งก็ยังอยากจะลองไปทำงานดูหรือว่าอยากจะไปทำเป็น postdoc หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ในประเทศตรงนั้นหรือว่าอยากจะไปฝึกงานด้วยซ้ำไปนะครับซึ่งตอนนี้หนุ่ยก็พยายามหาอยู่เหมือนกันนะครับในส่วนของการฝึกงานที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็อยากลองไปสัมผัสเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นการเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆสำหรับเราด้วยอะไรด้วยนะครับเอ่อแล้วก็ในส่วนของทุนนะครับทุนการศึกษาแน่นอนว่าสมมติใครมาเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นก็จะมีทุนรัฐบาลญี่ปุ่นใช่ไหมครับหรือว่าถ้าหากว่าใครอยากจะเรียนโซน อ่าสหรัฐหรือว่าอะไรพวกนี้มันก็จะมีทุนฟูลไบรท์ทุนอื่นๆอีกใช่ไหมครับทุน Cambridge หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแล้วก็ อย่างโซนยุโรปเนี่ยเขาก็จะมี ทุนที่เรียกว่าทุนชื่อดังอย่างหนึ่งก็ที่เรียกว่า Erasmus Mundus นะครับซึ่งทุนนี้เนี่ยมันก็จะมีการเหมือนให้เราอะไปเรียนได้หลายๆที่ด้วยซ้ำไปสมมุติว่าเราโอเคเราสอบผ่านทุนนี้นะครับแล้วก็หลักสูตรที่เราอยากจะเรียนสองหรือสามปีนะครับแต่ละช่วงเราก็อาจจะอาจจะมีแบบช่วงหนึ่งอยู่ที่มหาวิทยาลัยในประเทศหนึ่งอีกช่วงหนึ่งก็ย้ายไปทำวิจัยในมหาวิทยาลัยอีกประเทศหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตอนนั้นหนุ่ยก็คิดเหมือนกันว่าน่าสนใจมากๆถ้าสมมติหนุ่ยไม่ติดทุนรัฐบาลญี่ปุ่นก่อนหนุ่ยก็คงจะไปพิจารณาในส่วนของทุนตรงนั้นเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจตั้งแต่สมัยตอนนั้นแล้วอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับเอ่อประกอบกับ ในเรื่องของการเรียนนะกันในเรื่องของการเรียนการทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับจากที่เคยได้ยินมาเนี่ยก็คือประเทศแถบโซนสแกนดิเนเวียนเนี่ยเขาก็จะมีความ work life balance ค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับญี่ปุ่นแล้วเนี่ยคือญี่ปุ่นเนี่ยมันก็แล้วแต่ lab ด้วยนะครับแต่ lab หนุ่ยอย่างเงี้ยก็คือฟรีสไตล์แต่ว่าการทำ work life balance เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากเพราะว่าสภาพแวดล้อมมันเป็น มันเป็นคนที่ทำงานอยู่ตลอดเวลาครับทุกคนพอสมมุติว่ามันทำงานตั้งแต่เช้าจรดแบบค่ำเลยแบบว่าคือเช้าเห็นพระอาทิตย์แล้วก็ตอนกลางตอนตอนเย็นเขาเรียกว่าอะไรตอนกลางคืนแล้วกันเนาะก็คือจะออกจากแลบนี่ก็คือแบบว่าพระอาทิตย์ตกไปแล้วเห็นแต่ดวงจันทร์อะไรประมาณเนี้ยเออมันก็เป็นอย่างเงี้ยวงจรมันเป็นแบบนี้ทุกวันถ้าสมมุติว่าอะเรากลับก่อนมันก็จะรู้สึกแปลกๆหรือว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับเออแต่ว่ามันก็อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะบางคนก็โอเคทำได้อะไรเงี้ยเออซึ่งซึ่งหนุ่ยก็พยายามทำอยู่เหมือนกันนะในการ balance ในส่วนของชีวิตของตัวเองอะไรเงี้ยเอออันนี้ก็ เออเป็นสิ่งที่ อ่า น่าสนใจสำหรับประเทศในโซนแถบนั้นที่เขาสามารถที่จะทำ work life balance ได้ใช่ไหมครับ เออ แล้วก็ เออ มัน มันก็เกี่ยวกับเรื่องของผู้คน มันก็เกี่ยวกับอะไรหลาย ๆ อย่างตรงนั้นด้วย ถ้าหากจะพูดถึงว่า เอ่อ คนที่ไปในโซนตรงนั้นน่ะ ไม่ได้พิจารณาในเรื่องของเรื่องภาษาของตัวเอง ไม่ได้พิจารณาในเรื่องของการ เอ่อ ค่าครองชีพ กฎระเบียบอะไรต่าง ๆ เนี่ย ก็ <chuckles> อันนี้ก็ต้องอาจจะมาดูว่าคนที่ไปญี่ปุ่นก็อาจจะเป็นเช่นนั้นเช่นเดียวกันหรือเปล่านะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่า อะ ถ้าใครมาที่ญี่ปุ่นโดยที่ไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นเลย อะ อย่างเช่นตัวหนุ่ยเนี่ยไม่รู้เลยนะครับ อ่า มาเรียนอยู่ที่เนี่ย อะ ตอนแรกเนี่ยมันก็แน่นอนว่ามันก็จะใช้ชีวิตลำบากนิดนึงนะครับ นิดนึง แต่ว่าโดย โดยเขาเรียกว่าอะไร โดยสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของเราเนี่ย มันย่อมพาให้เราผ่านพ้นตรงนั้นไปได้ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายแน่นอนว่ามันเยอะนะครับ มันเยอะจริงๆครับ เมื่อเทียบกับการใช้จ่ายอะไรที่ไทย ทุนมันก็สามารถ support ได้อยู่อะไรประมาณนี้ คือหนุ่ยคิดว่าไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนเนี่ย คนก็มีการพิจารณา คนที่จะไปนะฮะ มันก็ต้องมีการพิจารณาอยู่พอสมควรในทุกๆแง่แหละนะครับ เขาถึงมั่นใจและถึงจะไปในส่วนตรงนั้นนะครับ เอ่อ ถ้ามีประเทศที่ ที่ผู้เขียนเขาไม่ได้ list ลงไปในนี้เนี่ย ก็อาจจะมีประเทศอย่างเช่นไต้หวัน นะครับ ไต้หวันก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่อ่าแน่นอนว่าเขาใช้ภาษาจีนไต้หวัน อ่า จีนไต้หวัน แล้วก็ค่าครองชีพเนี่ยก็อาจจะใกล้เคียงกับไทยนิดหนึ่ง อ่า อันนี้ค่าครองชีพอาจจะใกล้เคียงกับไทย เรื่องกฎระเบียบเรื่องบ้านเมืองอะไรเขาจะใกล้เคียงกับโซนญี่ปุ่นนะ หน่วยคิดว่า เอ่อ ในส่วนต่างๆเหล่านี้ ทำไมล่ะ ทำไมคนถึงต้องไปเรียนตรงนั้นนะครับ ถ้าเทียบ ranking ของบ้านเขากับบ้านเราอะ ในเรื่องของทางด้านมหาวิทยาลัยอะไรเงี้ย เออ มันก็ต่างกันอยู่พอสมควรนะ เทียบกับมหาวิทยาลัย top ด้วยกันด้วยเนี่ย อะไรเงี้ย เออ ก็ อันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่น่าคิดครับทุกคนว่า เอ่อ ทำไมนะครับ ทำไมถึงเขาถึงได้ไปเรียนต่อ หรือว่าไปใช้ชีวิตกันอยู่ในโซนตรงนั้นกันอะไรอย่างงี้เนาะ เออ ก็ ก็นี่ นี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของหนุ่ยนะ ที่ ที่ ที่เราได้อ่านแล้วก็โอเค เราก็ลองวิเคราะห์จากประสบการณ์ของเราว่าทำไมคนถึงได้ไปเรียนต่อในโซนตรงนั้นกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็อาจจะลองคอมเมนต์มากันได้นะครับ เพราะว่าอันนี้หนุ่ยก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของ ของเราคนเดียวเนาะ อาจจะแบบว่าความเห็นคน ความเห็นของคนอื่นก็อาจจะมีแนวทางที่อาจจะโอเค โอ้ น่า น่าจะเป็นไปได้เช่นเดียวกันอะไรเงี้ย ก็ลองเสนอมาหรือว่ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ โอเค สำหรับ episode นี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ